ลุยไปเลย chapter นี้อะไรเนี่ยให้เลือกปืนเหรอปืนพกไปดิ โอเค confirm เรียบร้อยซื้อปืนแล้วทำไงต่อ ready
Sending in Sierra seven.
ไป หมายความว่าเราเนี่ยกำลังแบบว่า ปฏิบัติภารกิจเนี่ยผม ที่ safe house แห่งหนึ่งเนี่ยซึ่งเกิดการ ที่คนร้ายเนี่ยเอ่อ เข้ามานะครับผม ใน safe house แห่งนี้นะฮะ เราเนี่ยจะต้องทำการ ช่วยเหลือ นะผม ที่แห่งนี้กันนะฮะ ไปลุย safe house
Good luck.
ขอให้โชคดี เออ เอ้าหายเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยิงไงวะ อุ้ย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  อุ้ย โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย เอ้า อ่ะ โอ้ต้องยิงอืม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 เรียบร้อยครับเสร็จ แล้วต่อโอ้ สวัสดีเพื่อน อืมเรียบร้อยเสร็จ อืมเข้าหัวเรียบร้อยไป ต่อ reload หน่อย อุ้ย เรียบร้อย headshot เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตรงหน้าต่าง ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างเหรอตรงหน้าต่างไปฮะตรงนี้ โอ้โห อ๋อ โอ้ อืมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยปืนหลุดไปแล้วจังหวะนี้ reload รอ ไปบุกเอ้าสวัสดีเพื่อน อืม อืม อือหืออือหือเรียบร้อย เอ้า เออยิงเข้าไหลยิงเข้าไหลไปแล้ว เอ้า โอ้โหพิษกัน เรียบร้อย ไปฮะจังหวะนี้เดี๋ยวลงมา เอาเอา เรียบร้อยล่วง ไหนอีกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน โอ้โหแม่งขี่รถมาเลย เอออุ้ย เออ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 
Area clear. Nice job, Sierra.
อ๋อเสร็จแล้วฮะภารกิจ ผ่านเรียบร้อย เกือบแย่ นี่ก็ส่งเรามาคนเดียวเลย เพื่อนเราไปไหน
Mission accomplished.
Mission complete ทำไมถึงส่งเรามาคนเดียวเลยเนี่ย เรียบร้อยฮะ กลับไปที่เมนู โอ้มีแรงมีอะไรด้วย น่าจะเป็นยศนะเนี่ยนะ Mission Unlock เอาละครับ เราไปต่อกันดีกว่า อุ้ยปืนใหม่ ยูซี่วะเนี่ย ไม่ใช่ ซื้อเรียบร้อยฮะ อ่ะลุย อ่า ready good luck ไป
Sending in Sierra seven.
ลุย นี่อะไรอะเรื่องนี้ ไป กดฟรี
Good luck.
ดูตราขอให้โชคดีนะ จะเป็นโกดังเก็บของหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย เกือบ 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 เรียบร้อย ยิงโคตรยาก อุ้ย เอ้า เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยว ไม่หมดเหรอ มามา เออเออเรียบร้อย ไปฮะจังหวะนี้ เดือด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 โอ้โห จะทำอะไร อุ้ย เรียบร้อย โอ้ มา มา ออกมา ออกมาอีกทีหนึ่งที่ ออกมาอีกทีหนึ่งมา เอ้า ทำอะไรพวก ทำอะไร ทำอะไร เอ้า เรียบร้อย headshot ฮะหน่อย ไป เอาหวัดดี โอ้โห ทำอะไร อือหือ หน่วยสวัสดิ์ บุกแล้ว มาดี เรียบร้อย เละ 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 อืม อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยเข้ามา มากดนั้น โอ้ พอดี เรียบร้อย หมดยัง หมดหรือยัง อืม มา อุ้ย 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 มาแล้ว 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 โอ้โห อุ้ย เวรกรรม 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 โอ้โห หนักเลย อุ้ย เรียบร้อย น็อกฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหรอ เรียบร้อย headshot เออ มา มาออกออกออกมาหน่อยนึง โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวนะมาเป็นคันเลยเหรอ เข้าหัว ปีไม่โดนอืมเรียบร้อย เข้ามาอีก
Area clear. Nice job, Sierra.
โอเคครับ เคลียร์ เคลียร์
Mission accomplished.
Mission complete โอเคครับสำหรับ part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ